สวัสดีครับ เรามาดูผลฟุตบอลลีกยุโรปเมื่อค่ำคืนวันอังคารที่ผ่านมากันหน่อยดีกว่า ไปกันที่ศึกลาลิกาสเปนนัดที่ 7 มี 3 คู่ เซบียาเฉือนเอาชนะบายาโดลิดไป 2-1 เกมนี้เนี่ยเจ้าบ้านได้ประตูจากเดวิดตอเรสของทีมเยือนทำเข้าประตูเองส่วนอีกหนึ่งลูกมาจากชิเดล่าอีจูส่วนทีมเยือนได้ 1 ประตูจากกิเก้เปเรส บาเลนเซียก็เสมอกับโอซาซูน่าไป 0-0 ส่วนเรอัลมาดริดเฉือนเอาชนะอาราเบสไป 3-2 เกมนี้เจ้าบ้านได้ประตูจากลูคัสวาสเกส คิเลียนเอ็มปาเป้ แล้วก็โรดิโก ส่วนทีมเยือนได้ 2 ประตูจากคาร์ลอส เบเนวิเดส แล้วก็กิเก้กาเซีย ไปกันที่ตารางคะแนนล่าสุดเนี่ย ตอนนี้จ่าฝูงยังเป็นบาร์เซโลนาที่เก็บไป 18 คะแนน อันดับ 2 เรอัลมาดริดขยับมาเป็น 17 คะแนน อันดับ 3 บิลบามี 13 อันดับ 4 แอตมาดริด 12 อันดับ 5-7 มาโยกา เบียริว โอซาซูนามีทีมละ 11 คะแนน ในขณะที่ท้ายตารางอันดับ 18 บายาโดลิดมี 5 อันดับ 19 เกตาเฟ่มี 4 แล้วก็บ๊วยเป็นลาสพามัสที่มี 2 คะแนน ส่วนสถิติที่น่าสนใจตอนนี้เลวันดอฟสกี้ยังนำเป็นดาวซัลโวที่ 6 ประตู แล้วก็ลามินยามาลแอสซิสต์มากที่สุดที่ 5 ลูก โปรแกรมในค่ำคืนวันนี้มีอีก 2 คู่นะ คิโลนาเปิดบ้านเจอกับลาโยบายากาโนแล้วก็บาร์เซโลนาพบกับเกตาเฟ่ ไปปิดท้ายกันที่ศึกกาโชเซลาอิตาลีนัดที่ 5 คู่สุดท้ายอตาลันตาก็เปิดบ้านแพ้กับโคโมไป 2-3 เกมนี้เจ้าบ้านได้ 2 ประตูจากเดวิเดซาปาคอสตาแล้วก็จุดโทษของอเดมูล่าลุกแมนส่วนทีมเยือนได้ 3 ประตูจากกาเบรียลสเตเฟซ่าซิโคลาซิเนกของเจ้าบ้านเนี่ยทำเข้าประตูเองแล้วก็อีกหนึ่งลูกมาจากอาลูฟัตเดล่า ไปดูตารางคะแนนตอนนี้เนี่ยอตาลันตาก็อยู่ที่ 12 มี 6 คะแนนเหมือนเดิมส่วนโคโมขยับมาอยู่อันดับที่ 15 เก็บเพิ่มเป็น 5 คะแนนแล้ว สถิติที่น่าสนใจตอนนี้มาคัตตุลามกับมาเตโอเลเรกุยยังนำเป็นดาวซัลโวคู่ที่ 4 ประตูส่วนดาวิดเนเลสดาโกลาสวิตนูโนตาวาเลสแอสซิสต์มากที่สุดที่คนละ 3 ลูก และเดี๋ยวทิ้งท้ายกันที่โปรแกรมนัดต่อไปฮะเกมที่ 6 แล้วนะคือวันศุกร์นี้เอซีมิลานจะเปิดบ้านเจอกับเลเช่วันเสาร์มี 3 คู่อูเดเซ่พบกับอินเตอร์เจโนพบยูเว่แล้วก็โบโลญญาเปิดบ้านเจออตาลันตาวันอาทิตย์ 5 คู่โตริโนจะพบกับลาซิโอโคโมเจอเวโรนาโรม่าพบกับเวเนเซียเอมโปลีพบกับฟิออเรนติน่าแล้วก็นาโปลีเปิดบ้านเจอกับมอนซาก่อนปิดท้ายด้วยคืน Monday Night ระหว่างปาม่าพบกับทางกายาลี